กลายเป็นประเด็นเมื่อมีมือดี Generate AI วัดร่องขุนถล่ม ด้านอาจารย์เฉลิมชัยบอกอย่าไปซีเรียส EP นี้นะครับก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นสำหรับการใช้ AI นะครับ ซึ่งล่าสุดมีมือดีนำภาพวัดร่องขุนไป generate AI เป็นวิดีโอ ในลักษณะที่วัดร่องขุนกำลังถล่มแล้วเผยแพร่ว่อนโซเชียล ซึ่งหลายคนนะครับก็แนะให้อาจารย์เฉลิมชัย ผู้สร้างวัดร่องขุนได้ฟ้องผู้ที่ใช้ AI generate วิดีโอลักษณะนี้นะครับ แต่อาจารย์เฉลิมชัยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ซึ่งก็ได้ออกมาพูดแบบนี้ครับ
ครับแม่ AI ถล่มวัดร่องขุ่นเรียบร้อยโอ้โห หลายคนบอกผมฟ้องเลยอาจารย์ฟ้องเลยนะ ไม่ครับไม่ฮะปล่อยเขา AI มันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะทุกที่ก็ทำกัน นะของปลอมเยอะมากเดี๋ยวนี้ปลอมเหมือนจริงนะฮะ AI มันทำได้หมดนะครับ ไม่เป็นไรครับนะฮะปล่อยมันไปของจริงของเราก็ยังอยู่ <laughs> วัดร่องขุ่นของเราก็ยังสวยงามนะคนก็ยังท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมด นะครับ ไม่เป็นไรคนทั้งโลกเขาก็ชื่นชมวัดนี้ แห่กันมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ AI ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เดี๋ยวเขาก็ไปทำที่นู่นทำที่นี่ นะฮะอยากทำอะไรเขาก็ทำนะ AI มันจัดการได้หมดจะเอาแบบไหนจะเอาแบบโหดจะเอาแบบเลวดี สวยได้หมด <laughs> ถ้าเรื่องโหดขนาดไหนมันก็ทำได้หมด AI นะเสมือนจริงนะพวกเราก็ ดูไปเถอะอย่าไปซีเรียสมาก นะครับ ปล่อยมันไป สบายๆ <laughs> ครับ สวัสดีครับ
ส่วนตัวก็มองว่าการเข้ามาของ AI นะครับทำให้เราปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ได้ออกมาเป็นภาพหรือวิดีโอหรือสิ่งอื่นๆได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็ควรจะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์จะดีกว่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.